ผมว่าทุกคนน่าจะมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับครับ หรือสิ่งที่เรามองไม่เห็น ผมเองก็เช่นเดียวกันครับ
แม่รู้จักประวัติไหม
ประวัติเพิ่นก็มาจาก ทางซ้าย
วันนี้ผมพาทุกคนมาที่หมู่บ้านน้ำลัด อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ สถานที่นี้เรียกว่าศาลเจ้าปู่โค้ง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมสถานที่แห่งนี้กันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะพามาดู สถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แห่งหนึ่งของหมู่บ้านน้ำลัดอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ ถือว่าเป็น สถานที่ ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ของคนหมู่บ้านน้ำลัด แล้วก็ คนต่างถิ่นที่สำคัญ อีกสถานที่หนึ่งนะครับ เราอยู่กับแม่ทับทิม นะครับ แม่ทับทิมเป็น
นางแตงนางแตงหมายถึงว่า แต่งขันดอกไม้สักการะเจ้าปู่แต่งเครื่องขึ้นไปสักการะ แต่งขันดอกไม้หรือว่าเอาของเอาอย่างไปถวาย ขึ้นศาลขึ้นหิ้ง
ถ้าไม่มีนางแต่งมีคนอื่น
คนอื่น
เอาขึ้นใช่ไหม
คนอื่นก็เอาขึ้นบ่ได้ถือว่าให้เป็นหน้าที่
อ๋อคือมอบหน้าที่นี้ให้
มอบหน้าที่นี้ให้
อ๋อแต่ถ้าคนอื่นแต่งขึ้นไปก็จะเกิดความไม่พอใจก็คือท่านเป็นคนเลือก
ท่านเป็นคนเลือกเอง
ใครที่จะมาสักการะหรือมาแก้บนมาขอพรขออะไรก็ต้องมีนางแต่ง
ก็ต้องมีนางแต่งให้แม่ทับทิมนี่มาคือว่าร่างทรงหั่นทาง หมู่บ้านทางลูกหลานหมู่บ้านเขาก็เอิ้นว่า เจ้ากวน
เจ้ากวน
เจ้ากวนหรือว่าร่างทรง
แล้วก็เรียกมาเราก็ต้องมาทุกครั้งที่ มีคนมาสักการะ
มาทุกครั้ง
ก็คือเป็นหน้าที่สำคัญแหละ
เป็นหน้าที่สำคัญ ก็ มีงานอะไรอย่างก็ต้องมา ต้องมาทางนี้ก่อน
ก็เห็นว่ามีสามศาล
มีสามศาลมีสามศาลศาลเหนือหั่นก็คือเจ้าพ่อแสนเมือง ศาลนี่ก็คือเจ้าปู่โค้ง ศาลนี่ก็คือเจ้าพ่อเจ้าต่อมา ทางลม แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเท่านั้นนะ
ใครมาขอพรมาบนบานศาลกล่าวก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์ถือว่าได้สำเร็จ ในหน้าที่การงานกันทุกคน ลูกหลานเมนี่ก็เมก็บน แม่ก็บนให้ก็สมความปรารถนาทุกคนเลย
เจ้าพ่อ นี่ชอบอะไรเป็นพิเศษ
ชอบอันนี้เป็นพิเศษ หัวหมู
ก็มีหัวหมู
หัวหมูเป็นพิเศษแล้วก็ เหล้าขาวเบียร์เหล้าขาวนี้เพิ่นก็เอิ้นม้า
ม้า
พอเพิ่นเอี่ยวถวายเพิ่น ก็บอกว่าอ้าวเจ้าปู่โค้งเจ้าพ่อเส้นเมืองเจ้าพ่อเจ้าต่อมาขี่ม้าก่อน
ขี่ม้าก็คือ
เทลินเหล้าให้เลยลินเหล้าขาวให้เลย
กินอ๋อกินอะไร
ก็ไปว่า
ก็เป็นที่รู้กันแล้วการจุดธูปต้องจุด
ก็ว่า จุดธูป ก็ว่าจุดธูปเก้าดอกนี่ ก็ถือว่ามีนิมิตหมายว่าเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ก้าวหน้าไปเรื่อยๆรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานการเงิน
ก้าวหน้าไปเรื่อยๆแล้วคนที่จะมาทรงได้ต้องเป็นใคร
คนที่จะส่งได้คือเจ้ากวนนี่นะเจ้ากวนคือว่าตานึกเนี่ย
นึกคือผู้
ตาสมนึก
ที่ได้ถูกเลือก
ตาสมนึกนี่นะแล้วก็ทุกปีวันสงกรานต์นี่ก็ที่วัดกตัญญูเนาะ
วันที่14
วันที่14วัดกตัญญู ก็ที่มาอัญเชิญเจ้าปู่นี่นะลูกหลานมาก็เต็มมี น้ำมีท่ามาส่งเจ้าปู่นี่นะแล้วก็ แต่งขันห้าขันแปดให้อัญเชิญเจ้าปู่ แล้วก็เพิ่นก็อีมาเทียม นี่ก็พาลูกพาหลานไปเล่นเฮบ้านนั้นบ้านนี้
มาเทียมนี่ก็หมายถึงมาเข้า
มาเข้า
อ๋อก็คือพอสักการะที่นี่เสร็จปุ๊บทำพิธีที่นี่เสร็จปุ๊บก็จะเทียมแล้วก็พาเข้าเดินเข้าไปในบ้าน
พาลูกหลานเล่นวันสงกรานต์แล้ว
เข้าไปในบ้านนี่ทำอะไรบ้าง
เข้าไปในบ้านนี่ก็ อีมีแตงขันห้าขันแปด มีช้างมีม้าฮะนะ
มีช้างมีมาก็คือเหล้าเบียร์อ๋อ
แล้วก็ เหล้าเบียร์ยังว่าบ้านแม่ทับทิมเนี่ย เคยไปทุกปี บ่เชิญก็ไป บ่เชิญก็ไปไปแวะ
คือเข้าไปชมเข้าไปผูกข้อไม้ข้อมือลูกหลาน
เข้าไป ไปเป่าหัวให้ลูกให้หลานเป่าใหม่ปีใหม่แล้วก็หันแล้วเมตตาก็เป็น
รับขวัญ นางทรง
ร่างทรง
ร่างทรง
เป็นร่างทรง แต่ก่อนเมตตาอยู่ลม ย้ายมาบ้านน้ำรัดนี่โอ้สิ โอ้หลายปี เจ้าพ่อเจ้าต่อมาทางลมนำมาเทียมเมตตานี่ พอเจ้าพ่อสง เมตตานี่นอนอยู่บ้านซื่อๆนอนไปมาไม่ไหว พอได้ยินเสียงกลองเสียงร้องเพลง เจ้าปูนี่นะเฮไปอะเมตตาลุกลำมาเลยลำลงบ้านมาเลยพอลูกเคยเมตตานี่อีไปจับ
อืม อืม
ย่านแม่ยายตกเหียนเพราะว่าแม่ยายไม่เคยลงเอง
อืม
ตัดมือออกเลย ปัดมือออกเลยตบอกใส่หูจักบอเนี่ย เจ้าพอเจ้าต่อมาเจ้าพอเจ้าต่อมา
อ๋อก็คือบอกเลย
เมตาเนี่ย
ว่าคือใคร
อย่ามายุ่งลงมาจากบ้านเองเลยทีนี้ลูกหลานก็บ่เสียลูกหลานก็ยักหลอง เม็ดพริก
เม็ดพริก
เอาแทนยาเส้นเลยเม็ดพริกแห้งนะสูบมวนแล้วมวนเหล้าทั้งที่เมตาบ่เคยสูบบุหรี่เอาออกจมูกเลยกุยกุยกุยเอาออกจมูกเลย เขาก็เสียนับถือกันแต่หันมา
อ๋อตั้งแต่ก่อนคือไม่มีคนรู้
เฮไปสุดหมู่บ้านส่งเสร็จเจ้าพอไปแล้วเลิกเข้าส่งเดินกลับบ่ได้เลย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ที่สักการะของหมู่บ้านน้ำลัดก็มีการ สืบทอดถ่ายทอดกันไปเรื่อยๆต่อรุ่นสู่รุ่นนะก็เปลี่ยน คนทรงไปเรื่อยๆก็คือในการเปลี่ยนคนทรงก็จะเลือกเองที่นี่ก็ถือว่าเป็น
เปลี่ยนคนทรงไปเรื่อยๆ
ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
อืม
ตามความเชื่อของแต่ละคนในหมู่บ้านนะ
ใช่
แต่ละหมู่บ้านก็จะมีความเชื่ออันนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านน้ำลัด
อืม อืมอืม
อีกที่หนึ่งขับรถผ่านไปผ่านมาผ่านโค้งก็จะมีการบีบแตรเป็นการบอกกล่าวคนก็แวะเวียนเข้ามาวันนี้ก็ถือว่าได้รู้จักนะครับกับศาลเจ้าปู่โค้งนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณแม่ทับทิมนะครับที่มาให้ความรู้ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ